พลพรรคนักปรุง พลัส
วันนี้นะครับส่วนประกอบหลักของเรานั่นก็คือไส้นั่นเองนะครับเราจะทำจากถั่วเขียวเลาะเปลือกนะครับใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือกของไร่ทิพย์นะครับผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์นะครับเขาผ่านกระบวนการคัดแยกผลิตแล้วก็บรรจุที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยครับบนซองทุกซองนะครับก็จะมีพิมพ์วันผลิตแล้วก็วันหมดอายุบอกนะครับทำให้เราสามารถมั่นใจได้เสมอนะครับว่าซองที่เราหยิบมานะครับเก่าใหม่ขนาดไหนตัวถั่วเขียวเลาะเปลือกนะครับก็มักจะถูกนำมาใช้เป็นไส้ขนมนะครับหลายๆอย่างวิธีการใช้ก็ง่ายแสนง่ายครับเทออกมานะครับล้างน้ำให้สะอาดแช่น้ำไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับจากนั้นก็นำไปใช้งานได้เลยเดี๋ยวเราจะกรองน้ำออกแล้วก็นำไปนึ่งเป็นเวลา สิบห้า นาทีครับตอนนี้ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาบดนะครับถ้าทำปริมาณเยอะๆเนี่ยใช้เป็นเครื่องปั่นก็ได้แต่ว่าอันนี้มันนิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ครกนี่แหละบดถั่วนะครับที่เราบดแล้วเนี่ยครับใส่ไปในหม้อนะครับแล้วก็ทำการเปิดไฟนะครับผมจะใส่กะทิปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับมะพร้าวขูดขาวนะครับเดี๋ยวพอส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วก็เดือดนะครับเราก็จะลดไฟเบาลงกวนไปเรื่อยๆนะครับจนไส้ถั่วของเรานะครับมันแห้งแล้วก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับยกออกจากเตาได้เลย นะครับแล้วเดี๋ยวพอมันหายร้อนนะครับเราก็จะมาปั้นก้อนกัน ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเม็ดสาคูกันครับจะใช้สีผสมอาหารนะครับสีแดงผสมลงไปในตัวน้ำกะทิของเรานะครับพอได้สีเป็นที่พอใจนะครับผมจะเอากะทินะครับไปอุ่นก่อนนะครับอ่าตอนนี้กะทิของเราร้อนดีแล้วนะครับผมปิดไฟเลยครับค่อยๆเทสาคูนะครับลงไปคนเล็กน้อยนะครับ พักสาคูไว้อย่างนี้นะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับเดี๋ยวจะมาทำการปั้นตัวไส้ถั่วกวนนะครับจะแบ่งนะครับเป็นก้อนละประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับสูตรนี้ก็จะทำได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ลูกนะครับใช้ซึ้งนะครับด้านล่างเนี่ยผมรองด้วยอลูมิเนียมฟอยล์เอาไว้นะครับทาน้ำมันเล็กน้อยนะครับป้องกันไม่ให้ตัวขนมของเราติดก็จะเอาตัวสาคูของเรานะครับมาแผ่ไว้นะครับอย่างนี้แล้วเราก็นำตัวไส้ถั่วกวนของเรานะครับไปใส่ไว้ตรงกลางแล้วก็ห่อครับ พอทำครบหมดนะครับเราก็จะนำไปนึ่งนะครับเป็นเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับผม แล้วก็เอาพวกกิ่งไม้ใบไม้อะไรก็ได้นะครับตกแต่งเข้าไปให้มันดูคล้ายๆกับลิ้นจี่จริงๆนะครับสำหรับคนที่ไม่สันทัดเรื่องการปั้นการลงสีลูกชุบอย่างผมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ